สำบายดีพ่อแม่พี่น้องนะครับทักทายเป็นภาษาเพื่อนบ้านอีกแล้วเนาะมื้อนี้ ยายน้อยสิมาเฮ็ดอัน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเอามีส่วนประกอบก็มีเด้อ น้ำใบยะนางอันนี้สิเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวหน่อไม้แม่น้อยสิใส่วิธีทุบ อืมใส่วิธีทุบแล้วก็อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้ก็สิทุบคือกัน อันนี้บักพริกพริกสด อันนี้น้ำข้าวเบือ หัวหอม หัวหอมก็สิทุบใส่ อันนี้มีผักเนาะผักก็คือ เอ่อผักหวานบ้าน ผักขาหรือผักชะอม ใบแมงลักเออผักอีตู อันนี้ฟักทอง ฟักทองกับ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเขียว อันนี้ก็คือเห็ดฟางนี่ตัวตัวเอก เห็ดเผาะ เอาต่อไป สิไป เฮ็ดส่วนผสมด้วยเนาะไปทั้งเตาทั้งพูนย่ายทั้งพูนกันแล้วกันเนาะ เอา เอาหน่อไม้ ยายน้อยสิมาทุบ ยายน้อยใช้วิธีทุบเอา ทุบทุบทุบเพราะให้มัน แตกหน่อยๆก็สิแซ่บเฮ็ดคือเฮาไปกินข้าวไร่ ใส่หม้อเลย ใส่หม้อ เดี๋ยวต้นหอมนี่ค่ะเอ๊ะแม่นต้นหอมหัวหอม หัวหอมนี่ยายน้อยก็สิทุบคือกัน ทุบพอบุบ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 เนาะ บักพริกเดี๋ยวสิตำบักพริก บักพริกก็ใส่พอประมาณเอาไว้ใส่เป็นลูกโดดเนาะ แล้วแล้ว สิมา คั่วหน่อไม้บัดนี้ ยายน้อยบ่ใส่วิธีต้มเด้อยายน้อยสิใส่วิธีคั่วเอา ยายน้อยสิคั่วหน่อไม้คั่วไปเรื่อยๆพู้นละคือ ประมาณคือต้มแต่ว่าบ่ใส่น้ำคลุกคลิก คั่ว น้ำใกล้สิแห้งแล้วเนาะก็ใส่ได้แล้ว แล้วขั้นต่อไปยายน้อยสิใส่ น้ำใบยะนางลงไป สิบ่ใส่หลายเด้อ สิใส่พอ น้ำเอาเจาะนี่ ใส่ ใส่เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดฟาง โอ้ยเหี่ย ใส่ ใส่บักอึลงไปก่อน เพราะว่าบักอึมันก็สิสุกยากหน่อย ท้องเฮานี่แหละ ตะไคร้ใส่มือนะ ตะไคร้ทุบ หอมแดง เดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิมาใส่ผัก ใส่ข้าวโพด ใส่หยัง อ้าว เดือดแล้ว เดี๋ยวสิมาปรุงรสกันบัด พริกลงไป พริกเราตำเมื่อกี้ ใส่ข้าวเบือ ใส่ข้าวเบือไปนะ ความเข้มข้น อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว ได้หน่อยตำ ให้มันแตกๆนิดนึง บุบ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  ยายก่อนทองเพิ่นพาเฮ็ด ยายก่อนทองก็คือแม่ยายน้อยนี่แหละ ใส่ปรุงรสเลยเด้อ เอา แนวสิแซ่บ น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า ใส่มันนัวๆ ใส่เกลือเข้าไปนำ จักช้อนชาหนึ่ง นิดหน่อย ใส่เกลือสีชมพูเด้อ เพื่อดีต่อสุขภาพเนาะ อาศัยผงปรุงรสนิดนึง หนึ่งช้อนชา เหยาะน้ำปลานำ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่ามันสิจั่งใด เดือดแล้วหลายแล้ว นิดหน่อยสิมาลองเอาซิมเบิ่งเด้อ ก่อนสิใส่ผัก แล้วเราสิเพิ่มหยังแหน่ โอ้ นัว แซ่บ แต่สิใส่ผักเลยเด้อ ผักหวานบ้านเอาใส่เข้าไปยายน้อยมักผักหลาย ผักขา ผักกะแยง ผักกะแยง ผักผักอีตู่ ใบแมงลักเฮานั่นเนาะ ขาดบ่ได้ ลูกโดด อืม ผักสลดนิดนึง แล้วเราก็สิมาปิดเตา พร้อมเสิร์ฟ ขอผักสลดนิดนึงเนาะ มามื้อนี้มากินข้าวกับยายน้อย แกงเห็ดเผาะใส่ หน่อไม้ ยั่วๆยั่วๆค่ะ มี มีเครื่องเคียงมาพร้อม <laughs> ลาบ เอ่อ เขาเอิ้นว่าลาบทอด ลาบหมูทอด อืม เดี๋ยวมา มากินกันเลย หิวข้าวแล้ว ซดน้ำลองเบิ่งดิ อืม เห็ดเผาะ กำลังอ่อน แซ่บคัก ลองซิมเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้บ่ได้ต้มหน่อไม้คั่วเอา มีขมนิดนึง แล้วบ่ขมหลาย กำลังแซ่บ เห็ดเผาะ กับผักถั่วลันเตา ลาบทอดเฮ็ดเอง กินกับข้าวเหนียว ถือกันคัก มื้อนี้ก็ร้อนร้อน คือฝนสิตก จักสิตกหรือบ่ตก <laughs> ตั้งเค้าทุกมื้อ อืม บ่ได้กินมาโดนแล้วเดะเห็ดเผาะ มื้อวานไปตลาดเห็น ก็เลย ซื้อมา ทั้งแพงอยู่ ราคาสูง สมัยก่อนนี่ กินได้อยู่เบิดปี บักอึอันนี้ก็ปลูกเองอะ มาก็กินนำกัน อืม คำใหญ่ๆอืม หอมผักขะแยงพร้อม ผักขา โอ้ยมีแฮงท้อง <laughs> แซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บหลาย ซดน้ำเลย อืม แซ่บ กินข้าวหลาย กินข้าวหลายกินน้ำ แซ่บ ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่ อันนี้เป็นน้ำชาเด้อชาเย็น เตรียมไว้แก้เผ็ด อืม แซ่บ อันหน่อไม้นี่เนาะ สิมาบอกมื้อนี้สิมาบอกอันประโยชน์ของใบยะนาง ใส่หน่อไม้นี่ อันเวลาเราแกงหน่อไม้นี่ หน่อไม้นี่มันมีไอ้กรดยูริกเนาะถ้าเราอัน ถ้าเราใส่ใบยะนาง แกงใส่กับใบยะนางต้มใส่ใบยะนาง มันก็สิ เฮ็ดให้กรดยูริกหายมันบ่กรดยูริกมันก็กินมันก็บ่ดีเนาะ เออแล้วก็ใบยะนางก็เฮ็ดให้ ลดไข้ตัวร้อนมันเป็นสารที่มันเป็นฤทธิ์เย็นเนาะ ยายน้อยก็เลยปลูกไว้ข้างรั้วหลาย มื้อดีวันดีก็เอามาคั้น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 กินแต่น้ำมัน อืม นั่นแหละลด เวลาสิเป็นไข้เป็นหนาวจักหน่อยเนี่ยกินมันเป็นรสเย็น ฤทธิ์เย็น มันก็มีประโยชน์ มัน เนี่ยมันมีประโยชน์หลายๆอย่างผักที่เรากิน นั่นแหละยายน้อยก็มาฝากไว้แค่นี้ อืม แสดงว่าอิ่ม <laughs> เอาไว้เราสำหรับคลิปมื้อนี้ยายน้อยก็ฝากไว้แค่นี้แหละ จั่งใดก็ฝาก เอ่อกดกระดิ่ง กดกระดิ่งบ่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายน้อยนำเด้อจ้ะ ถ้ามักเดี๋ยวยายน้อยสิมาเข้าครัวเฮ็ดอาหารเมนูแซ่บๆไทบ้านไทบ้านเฮาให้กิน สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบายสวัสดีจ้า